ตอนนี้เราอยู่ร้านเสน่ห์ท่าค่ะ
โอเคถึงแล้วนะครับที่พักนะครับหัตถ ทารา <laughs> มีเด็กมาเปิด
ว่าเราลบแอป Food Panda ไปแล้ว
อันนี้ของข้าผัดไข่เค็มข้าวผัดทะเล ไม่รู้เช้าแล้ว ก็ฝนตกเมื่อคืนบรรยากาศดีอยู่นะ น่ากลัวไปนิดนึง กินข้าวนะครับ มันเดินมาแล้ว ทางเดินนี่คือถ้าเมานี่คือล่วงไปเลย
กูไม่เมากูยังกลัวร่วงเลยเว้ย
กินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปส่งคุณแม่ที่วัด มันมีคนตักอยู่ได้ยินเสียง นั่น อ้าว
อ้าวเหรอ
แต่พรุ่งนี้ก็ต้องมาเอาเองใช่ไหม กาแฟเนี่ย แต่เขาต้มเดี๋ยวเขาเอาไปให้
ไม่ต้องผักสดนะคะ
อาหารเช้านี้เป็นข้าวต้มนะครับมีไข่กระทะปะ
ใช่
เขาเอาไปให้หมดแล้ว
ใช่
ขนมปังปิ้งนี่ ก็คือเดี๋ยวเราไปรอที่ห้องอันนี้ทำกาแฟก่อน
หรือจะไปนั่งตรงนั้นน่ะ
ตรงนี้ก็ได้ นั่งนี่ก็ได้
อืม
ไหนๆก็เดินมาแล้วไงเนาะ
นั่งนี่เดี๋ยว
เดี๋ยวนั่งนี่
จะมีที่นั่งเปล่าล่ะ
มีอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวไปรอของกินก่อน โอนตินเช้านี้ เดี๋ยวมีอะไรนะข้าวต้มไข่กระทะขนมปัง เดี๋ยวนั่งรอก่อนนะ เค้กมะพร้าว ไข่กระทะ เค้กกล้วยหอม เค้กกล้วยหอม มันกินแล้วว่ะ ข้าวต้มนะครับ ก็มีไข่กระทะเนาะแล้วก็ข้าวต้มนะครับ กินสักหนึ่งคำ มัวแต่เอาต้นหอมออก กินเลย <laughs> เรียบร้อย
อืม
กินข้าวก่อนนะ
ตอนนั้นติดอะไรโรงแรม
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เห็นหรอกสว่าง Enjoy eating ครับเช้า
1 hour later.
ก็ตอนนี้อยู่ห้องคนเดียวนะครับแม่ไป วัดแล้ว คุณแฟนไปนวดนะครับก็คือนวดข้างหน้านี่แหละนะครับมันในที่พอมันมีนวดตอนนี้อยู่กับแมวนะอยู่แค่เรากับแมวนั่นไงแมว ห้องรกมาก ครับก็คือเดี๋ยวผมนั่งทำงานแป๊บนึงแล้วก็ นั่งนวด2 ชั่วโมงน่าจะเสร็จ เที่ยง <laughs> เฮ้ย เสร็จเที่ยงนะครับก็เดี๋ยวขอเวลาพักผ่อนเดี๋ยว อาบน้ำแต่งตัวจะหาออกไปหาอะไรกิน บาย
A few moments later.
ระหว่างที่ฉันทำงานอยู่ มันก็มีคนนวดเสร็จแล้วกลับมาแล้วนั่งกินต่อหน้าฉัน ต่อหน้าต่อตา
สั่งสิ
ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งนะครับ ตอนแรกว่าจะชวนออกไปหาอะไรกิน ผมนั่งทำงานอยู่แล้วก็แมวอยู่นี่ คืออย่างที่บอกโรงแรมนี้ให้แมวเข้านะครับให้สัตว์เลี้ยงเข้าแต่ว่าต้องดูแลความเรียบร้อยกันเองเนาะ ก็ไม่ใช่ว่ามาทำเขาพัง แต่แมวเราก็ไม่น่ามีอะไรพังเพราะว่า มันกระจอก <laughs> ครับตอนนี้กำลังซนกับพ่อปู่ที่นอนอยู่ไม่รู้เป็นไร
มดมด
โอเคเดี๋ยวไปช่วยแมวมุดก่อนนะ ขณะนี้เวลา 5 โมง <laughs> ก็ออกมากินข้าวนะครับไปรับคุณแม่มาแล้ว แล้วก็ อยู่นี่ ไม่ได้แต่งหน้า มากินร้านแบบไหน ร้านนี้ เรือนวารีนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกันว่าจะมีอะไรน่ากินบ้างไป นั่งแล้ว รอข้าว
มืดเชียวกู
<laughs> บรรยากาศไม่ดีเลยมันนี่มืดมาก
อืมกูนี่
นี่คือ
อย่าตกนะ
ฝนจะตกนะในร้านนะครับมีแค่3โต๊ะ เพราะว่า3โต๊ะในนั้นก็หนึ่งในนั้นก็คือเรา ต้องรีบกลับก่อนฝนตก สั่งแกงส้มไป กุ้งแช่น้ำปลาของกู <laughs> ข้าวผัด
เมนูเหมือนเมื่อวานเลยค่ะ
มีผัดผักบุ้งด้วยไม่เหมือนไม่มีหมึกผัดไข่เค็มมันบาง
อืมไม
รอกินข้าวก่อน่ หิวข้าว
อืม
แกงไอ้ผัดนะเอ้ยแกงต้มยำอะไรอ่ะ
จุ้งแช่น้ำปลา มาแล้วหนึ่ง ถ่ายรูปแล้วหนึ่ง กุ้งตัวเล็กกว่าเมื่อวานนะ
อืมไม่เห็นกุ้งเลยเห็นแต่ แบบมันแต่ไอ้ขมๆอ่ะ
เรากิน ข้าวผัด แกงส้มและ ผัดผักบุ้ง ไฮไลท์คืออันนี้นะครับไข่ปลา
มีหรือเปล่าล่ะ
Enjoy eating กินข้าวก่อน
A few moments later.
ซากอารยธรรมที่หมดแล้วนะครับ แกงยังเหลือน้ำกับ ยอดมะพร้าวนิดหนึ่งก็เลย เอากลับนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกลับที่พักก่อนไม่ไหวแล้ว อิ่มมาก
The next day.
ไม่หวั่นว่าอะไรเหรอลูก กลัวเหรอลูก
ให้เช้าวันที่3ไม่เช้าแล้วเที่ยงแล้ว วันศุกร์นะครับที่30กำลังจะกลับแล้วนะครับพอดีคุณแม่เสร็จเร็วโทรมาบอกเมื่อกี้ ก็เลยออกมากันแล้วนี่น้องแมวอยู่นี่เจ้าเหมียวตกใจมากเพราะว่า ไม่คิดว่าต้องนั่งรถอีก <laughs> เพราะมีคนโทรมาเดี๋ยวไปรับแม่ก่อนนะ เจอกัน ก็ มาแวะซื้อกาแฟนะครับ คือปากผมเป็นแผลก็เลยพูดเงียวๆหน่อย <laughs> นะครับแล้วก็น้องแมวอยู่นี่นี่วีนี่วีจ๋านี่จ๋า ครับระหว่างทางไปรับนะครับ ก็ร้านกาแฟคืออันเนี้ย จะอธิบายยังไงอะ เนี่ย ชื่อร้านอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนี่ มันอยู่ตรงทางกลับรถก่อนถึงวัดอะก่อนทางเข้าวัดนะครับก็เลยให้นางเดินไปซื้อ นี่ แล้วเราก็เฝ้ารถกับ เจ้าเหมียวตัวเล็กของเรา นะครับวันนี้ขนร่วงละ <laughs> เครียดนะครับเดี๋ยวน้ำกาแฟเราไปรับแม่ อาจจะไว้กินข้าวนิดนึงนะ ด่วน เจอกัน ก็คือ นี่ตอนนี้ รับแม่แล้วนะครับเราก็ กำลังจะกลับแต่ว่าคือตอนแรกว่าจะหาอะไรกินแต่ประเด็นคือ <laughs> ขับเลยออกมาเกือบสมุทรสาครแล้วมัน ร้านมันไม่เปิด <laughs> ก็เลยต้องมาฝากร้านกับปั๊มนิดนึงซื้ออะไรขึ้นรถมากินน้องแมวอยู่นี่นะจ๊ะทุกคนมีจ๊ะ โอ้เต็มหน้าเลย โอ้บีสู้กล้อง ก็ ตอนนี้กำลังรอแม่กับ เอนะครับว่าซื้ออะไรเข้ามา เดี๋ยว จะรีบเข้ากรุงเทพไปเร็วที่สุดตอนนี้บ่ายครึ่งนะครับดูจากแผนที่แล้วน่าจะถึงสักบ่ายสาม ถ้าไม่ติด <laughs> เดี๋ยวอาจจะเร็วกว่านั้นเพราะว่าเป็นห่วงน้องแมวเดี๋ยวเอาน้องแมวเข้าบ้านก่อนพอดีเดี๋ยวต้องไปบ้านแฟนนะครับไปเอาของพอดีคุณแม่เขาส่งของมาให้จากต่างจังหวัด ครับก็เดี๋ยวจะรีบเข้ากรุงเทพนะ ไม่รู้จะถึงกี่โมงเดี๋ยวถึงเดี๋ยวบอกแล้วกันนะเป็นห่วงแมว เจอกันนะจ๊ะเจอกันที่กรุงเทพ
1 hour later.
ก็ ถึงบ้านแล้วนะครับ กำลังจะเข้าบ้านแล้วไปเก็บน้องเมื่อย ถึง 2:40 กว่าเกือบ50เร็ว รีบกลับไม่ไหวแล้ว นะครับ งั้นเดี๋ยวเข้าบ้านแล้วกันเนาะ บ๊ายบายนะครับเจอกันคลิปหน้าฝาก กดไลค์ กดแชร์ <laughs> ไปแล้วนะเข้าบ้านละไม่ไหวแล้วปวดจี้บาย